สวัสดีครับผมชื่อนายปุรวัฒน์ ลี้เจริญนะครับรหัสนักศึกษา 62070256 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์เดี่ยวของผมนะครับ นั่นก็คือการนำ IoT มาใช้เพื่อ ตรวจจับสภาพแวดล้อมนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราในห้องนะครับ เนื่องจากเนี่ยประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่อยู่ใน เขตที่ถือว่ามีอากาศร้อนชื้นนะครับทำให้ห้องหรือ ทำให้ครัวเรือนหรือว่าห้องส่วนใหญ่นะครับที่ไม่ค่อยได้รับแสงแดดหรือว่าไม่ค่อยมีอากาศถ่ายเทเนี่ยจะทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ แล้วก็ซึ่งเป็นปัญหาที่เราสามารถพบได้ทั่วไปเลยนะครับในประเทศของเรานะครับ ผมจึงมีแนวคิดที่ว่า เราจะเอา IoT มาใช้นะครับ เพื่อทำการตรวจจับสภาพแวดล้อมนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราในห้อง แล้วก็ในบ้านเรือนของเรานั่นเองครับ โดยนะครับผมได้ทำการหาข้อมูลมาครับจากเว็บไซต์ ตัวของ Ariel นะครับผม โดยเขาเนี่ยได้มีการระบุไว้ว่านะครับ อุณหภูมิที่เชื้อราเนี่ยจะเหมาะสมในการเจริญเติบโตและก็แพร่พันธุ์นะครับ จะอยู่ที่ 20 องศา ถึง 30 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็ความชื้นนะครับผมก็จะอยู่ในระดับความชื้นสัมผัสมากกว่า 60% นะครับ แล้วก็ แสงสว่างเนี่ยไม่มีผลต่อการเจริญเติบโตของเชื้อรานะครับผม แล้วก็ส่วนวัสดุเนี่ยเราไม่ได้เอานำตัวแปรนี้มาใช้นะครับ เพราะว่าเนื่องจาก IoT ของเราเนี่ยเรากะว่าจะทำการตรวจจับแค่อุณหภูมิแล้วก็ความชื้นส่วนใหญ่เป็นหลักเท่านั้นนะครับ ก็เลยไม่ได้นำมาใช้นะครับ ครับต่อมาก็มาในส่วนของ วิธีทำของเรานะครับ ครับโดยในวิธีทำของผมนะครับ ผมก็จะมีการใช้เครื่องมือนะครับได้แก่นะครับโปรแกรม Blockweek นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์เนี่ยที่จำลองการใช้บอร์ด MCU กับเซนเซอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเซนเซอร์นะครับ ก็คือเป็น ตัวนี้นะครับ DHT นะครับ หรือ Digital Humidity and Temperature Sensor นะครับ ก็จะเป็นเซนเซอร์เนี่ยที่ใช้ในการวัดความชื้น สัมผัสนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับ โดย ในตัวที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะเป็น DHT 22 นั่นเองครับผม แล้วต่อมาก็จะเป็นจอแสดงผล LCD นะครับ เพื่อแสดงค่าสถานะต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะมีหลอดไฟ RGB นะครับ เอาไว้เพื่อสำหรับแสดงค่าสถานะว่าตอนเนี้ย สภาพแวดล้อมตอนเนี้ยคือมีโอกาสมีความเสี่ยงสูงไหมที่จะเกิดเชื้อรานะครับ หรือว่าไม่มีโอกาสที่จะเกิดเชื้อรานะครับ โดยไฟเนี่ยก็สถานะเนี่ยก็แสดงแตกต่างกันไปนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ NetPie นะครับ ก็คือจะเป็น MQTT Protocol นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ใช้ในการส่งข้อมูลระหว่างกันของตัวของ IoT นะครับ แล้วก็จะมี Freeboard นะครับ ซึ่งเป็นแดชบอร์ดของ NetPie นะครับ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้ฟรีนะครับ โดยเราก็จะใช้ Freeboard ตัวนี้นะครับในการมอนิเตอร์ดูค่าต่างๆนะครับผมเป็นแดชบอร์ดเอาไว้สำหรับการวิเคราะห์นะครับ ครับ ต่อมาแล้วก็มาดูในส่วนของโค้ดของอุปกรณ์กันนะครับ ครับ โดยในส่วนของอุปกรณ์นะครับ เราก็จะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด 2 ส่วนนะครับ ก็คือฝั่งของ ตัว sender กับฝั่งของตัว receiver นะครับ โดยในฝั่งของตัว sender นะครับ เราก็จะมีการใช้บอร์ด ESP32 นะครับ ต่อมาแล้วก็จะมีตัวของเซนเซอร์นะครับ ก็ DHT22 เนี่ยเอามาทำการเชื่อมต่อนะครับ โดยผมเนี่ยก็ได้ทำการตั้งไว้นะครับให้ ตัวของ sender นะครับ ส่งผ่านข้อมูลครับ โดยใช้ตัวของ NetPie นะครับ แล้วก็ให้ทำการส่งข้อมูลเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของ temperature humidity แล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของ status นะครับ อันนี้ครับก็จะเป็น temperature นี่ครับ ผมก็จะส่งด้วยตัวของ topic ตัวนี้ แล้วต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ humidity นะครับ ก็คือความชื้นสัมผัส ผมก็จะส่งด้วยในส่วนของ topic นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว status danger นะครับ เราจะทำการใช้ค่านะครับ นั่นก็คือเราจะทำการเช็คว่าตัว temperature ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่าง 20-30 หรือไม่นะครับ และ ตัวของความชื้นสัมผัสเนี่ยหรือ data humidity เนี่ยมากกว่า 60 หรือไม่นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าความชื้นเนี่ยอยู่มากกว่า 60 แล้วก็มีค่าอุณหภูมิเนี่ยอยู่ที่ 20-30 องศานะครับ เราก็จะทำให้เขาเนี่ยส่งข้อมูล danger เข้าไปนะครับผม โดยผ่าน topic นี้นะครับ ก็คือเป็น ส่งผ่านเป็นตัว status นะครับ ก็คือจะส่ง danger เข้าไป แต่ถ้าเกิดสมมติว่าอุณหภูมิเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วง 20-30 นะครับ หรือว่า ความชื้นสัมผัสเนี่ยไม่ได้อยู่ในช่วงไม่ได้มากกว่า 60 นะครับ เราก็จะส่งเป็นตัว safe เข้าไปนะครับ ส่งไปข้อความ safe เข้าไปนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ sender นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ receiver ครับ receiver ก็คือจะเป็นฝั่งนี้นะครับ ในส่วนของ receiver เนี่ย เราก็จะให้เขาเนี่ยทำการรับข้อมูลนะครับ ผ่านตัวของ NetPie เหมือนกันนะครับผม โดยเราเนี่ยจะให้เขาเนี่ยรับข้อมูลมาแล้วก็ทำการแสดงผลข้อมูลนะครับ ในส่วนของ temperature เนี่ยนะครับ เราก็จะทำการแสดงผล temperature แล้วก็ humidity บนจอ LCD นะครับ โดย temperature เนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นองศาเซลเซียส แล้วก็ humidity นะครับ หรือว่าความชื้นสัมผัสเนี่ยก็จะมีหน่วยก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ครับผม แล้วก็ในส่วนของ status เนี่ย เมื่อเราได้รับค่ามาแล้วเนี่ย เราจะให้เขาเนี่ยทำการแสดงเป็นผ่านตัวของหลอด LED นะครับ โดยถ้าเกิดสมมติว่าสถานะเนี่ยเป็น danger นะครับ หรือข้อความที่ได้รับมาเนี่ยเป็น danger นะครับ เนี่ยเราก็จะให้เขาเนี่ยทำการแสดงผลเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเกิดสถานะหรือข้อความที่เขาได้รับมาเนี่ยเป็น safe นะครับ เราก็จะให้เขาแสดงผลเป็นสีเขียวนะครับ โดยผมจะทำการสาธิตให้ดูนะครับ ผมจะทำการปรับช่วงค่าของtemperature ให้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ลดค่าความชื้นเนี่ยให้ลดลง นี่ครับ รอสักครู่นะครับ โอ้ขอโทษนะครับ พอดีมีการหลุดการเชื่อมต่อนิดหน่อยนะครับ เราต้องทำการเชื่อมต่อใหม่สักครู่นะครับ เชื่อมต่อมาได้สักทีนะครับ ครับเอาเป็นว่านี่ครับอ๋อเชื่อมต่อได้แล้วครับ โดยนี่ครับ พอถ้าเกิดขึ้นสถานะ safe ปุ๊บนะครับ ไฟของเขาก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนั่นเองครับ แต่ถ้าสมมติว่า อุณหภูมิเนี่ยอยู่ในช่วงมากกว่า 30มากกว่า 20แล้วก็น้อยกว่า 30 นะครับ แล้วก็ความชื้นสัมผัสเนี่ยมากกว่า 60 นะครับเขาก็จะขึ้นเป็นสีแดงนั่นเองครับ ก็คือเป็น danger นะครับ ก็คือตอนเนี้ย สภาพแวดล้อมหรือว่า ห้องของเราเนี่ยครับในตอนเนี้ยมีความเสี่ยงสูงที่อาจจะก่อให้เกิดเชื้อราได้นะครับ อันนี้ครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของตัวของโบรกเกอร์กันนะครับ ก็คือโบรกเกอร์ที่เราใช้เนี่ยก็คือจะเป็น NetPie นั่นเองครับ NetPie ก็จะเป็นMQTT Broker นะครับ ซึ่งถูกผลิตขึ้นโดยของคนไทยเองนะครับผม นี่ครับ โดยผมก็ได้ทำการสร้าง device list นะครับ ก็คือจะมีในส่วนของตัว sender แล้วก็ receiver ที่เราได้เห็นไปในก่อนหน้านะครับ และผมก็ทำการ group device เหล่านี้เข้าด้วยกัน ในกลุ่มชื่อว่า Fungi Infection นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็นำข้อมูลที่ได้นะครับ มาทำการสร้างเป็น dashboard นะครับ ซึ่งก็คือตัว Freeboard นั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็น dashboard ที่ผมได้ทำการสร้างขึ้นนะครับ โดย dashboard ที่ผมได้ทำการสร้างขึ้นนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย 3 กราฟนะครับ โดยถ้าแบ่งตามชนิดของกราฟเนี่ย กราฟแรกเนี่ยก็คือจะเป็น ชื่อว่า indicator light นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นtemperature ก็จะมีชื่อว่าเป็น กราฟท้ายก็คือจะเป็น text นะครับ แล้วก็จะมีการแนบ ตัวของ spark line เข้ามาด้วยนะครับ เพื่อให้เห็น แนวโน้มของข้อมูลนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นในส่วนของ humidity นะครับ เพื่อความชื้นนะครับ โดยผมใช้ gauge นะครับ ผมเป็นกราฟประเภท gauge นั่นเองครับ ครับ โดยในส่วนของ status danger นะครับ ก็คือผมได้ทำการตั้งเอาไว้นะครับว่า ถ้าเกิดสมมติข้อความที่ได้รับเนี่ยเป็น danger เนี่ย เราจะให้เขาทำการขึ้นข้อความคำว่า danger ขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้แสดงผลนะเป็นไฟสีแดงนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ danger นะครับเราก็จะให้เขาขึ้นเป็นข้อความ safe แล้วก็ทำการปิดไฟลงนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวผมจะทำการสาธิตดูตอนนี้ผมได้ทำการลดค่า ของความชื้นนะครับ ลงเหลือแค่ 27.5% นะครับทำให้ตอนนี้นะครับ สถานะที่แสดงขึ้นเนี่ยก็คือเป็น safe แล้วก็ไฟเนี่ยถูกปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ temperature นะครับ temperature เนี่ยผมได้ทำการสร้างขึ้นมาก็คือโดยใช้ตัวของกราฟชนิด spark line นะครับ โดย temperature เนี่ยก็คือจะแสดงอุณหภูมิในขณะนั้นนะครับ มีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะครับ นี่ครับพอเราทำการปรับเนี่ยตัวเส้นของ spark line เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะขยับเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็มันก็จะมีประโยชน์ในการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถดูเทรนด์การเปลี่ยนแปลงของข้อมูลได้นั่นเองครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของ gauge นะครับ ก็คือกราฟประเภท gauge ก็คือผม ใช้เป็น สำหรับแสดงผลข้อมูล humidity นะครับ ก็คือจะแสดงผลความชื้นสัมผัสนะครับ โดยผมเลือกเกจก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีค่าตั้งแต่0ถึง100นั่นเองครับ แล้วก็เขาเนี่ยสามารถ เป็นการบอกได้ว่าความชื้นของเราเนี่ยตอนนี้อยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ครับพอเราทำการปรับค่าความชื้นก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมปรับความชื้นมาเป็นที่ 89%นะครับ แล้วก็ลองปรับอุณหภูมิกลับมาที่ 26 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ status ก็จะขึ้นแดงอีกครั้งนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น dashboard ที่ผมได้ทำการสร้างขึ้นนะครับ เพื่อใช้ในการตรวจจับสภาพแวดล้อมนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อราในห้องนั่นเอง หรือว่าในครัวเรือนนั่นเองครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมการนำเสนอของผมมากๆครับ ขอบคุณมากครับ